สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาแชร์หัวข้อที่หลายคนอยากทำแต่ทำแล้วล้มเลิกบ่อยมาก นั่นคือการสร้างวินัย หลายคนคิดว่าวินัยคือความพยายาม การฝืน หรือการบังคับตัวเองให้ทำอะไรบางอย่างทุกวัน แต่จริงๆ แล้ว วินัยไม่จำเป็นต้องฝืนใจเลย ถ้าเรารู้วิธีสร้างมันแบบถูกจุด วันนี้ผมจะพาทุกคนเข้าใจหลักการง่ายๆ ที่ใช้ได้จริง คือ สร้างวินัยแบบไม่ต้องฝืนใจ เริ่มจากหนึ่งอย่างง่ายที่สุด และหลังจากฟังจบ คุณจะรู้เลยว่าทำไมเราถึงล้มเลิกบ่อย และต้องเริ่มจากตรงไหน เพื่อให้ตัวเองเปลี่ยนแปลงได้จริงแบบไม่เหนื่อยทำไมคนเราจึงไม่มีวินัย ขอเริ่มด้วยคำถามง่ายๆ เคยไหม อยากเปลี่ยนแต่ทำไม่ได้ อยากตื่นเช้า อยากหุ่นดี อยากออมเงิน อยากอ่านหนังสือ อยากพัฒนาตัวเอง แต่สุดท้ายก็กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม แล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองว่าทำไมเราไม่มีวินัยเลย จริงๆ แล้วสาเหตุไม่ใช่เพราะคุณขี้เกียจ ไม่ใช่เพราะคุณไร้ความสามารถ แต่เพราะคุณกำลังพยายามเปลี่ยนชีวิตทั้งก้อนแบบรวดเดียว ซึ่งสมองของคนเรามันทนไม่ได้ มนุษย์ทุกคนต่อต้านการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะการเปลี่ยนที่ใหญ่เกินไปและเร็วเกินไป ยกตัวอย่างให้เห็นภาพ สมมุติคุณไม่เคยออกกำลังกายเลย ห้า ปี อยู่ๆบอกตัวเองว่า ต่อไปนี้จะออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมง ร้อยเปอร์เซ็นต์คือล้มเหลวแน่นอน เพราะมันใหญ่เกินไปสำหรับร่างกายและสมองที่ไม่เคยชิน หรือคนที่ไม่เคยเก็บเงิน แล้วอยู่ๆตั้งเป้าว่า เดี๋ยวจะเก็บเดือนละ ห้าพัน คุณจะทำได้ไหม ทำได้ครับ แต่สั้นๆ เดือนที่สองจะเริ่มเครียด เดือนที่สามจะล้มเลิก แล้วกลับมาบอกตัวเองว่าเรามันไม่มีวินัย จริงๆ แล้วไม่ใช่เพราะไม่มีวินัย แต่เพราะเริ่มผิดวิธี หลักการสร้างวินัยที่แท้จริงคือ เลือกเพียงหนึ่งอย่างที่ง่ายที่สุด จนมันเบา จนมันเหมือนหายใจ นี่คือหัวใจของการสร้างวินัยแบบไม่ต้องฝืน หลายคนล้มเหลว เพราะเริ่มจากเป้าหมายใหญ่ ความคาดหวังสูง ความตั้งใจแบบไฟลุกพรึบ แต่ไฟแรงไม่เคยชนะความสม่ำเสมอ ไฟแรงคืออารมณ์ วินัยคือระบบ และระบบที่ดีเริ่มจากสิ่งเล็กๆเสมอ ตัวอย่างจากชีวิตจริง ระบบดีกว่าพลังใจ คุณเคยเห็นคนที่ตั้งใจเริ่มวิ่งไหมครับ อาทิตย์แรกวิ่ง ห้า กิโล ยิ่งกว่าโค้ชเอก อาทิตย์ที่ สอง วิ่งเหลือ สอง กิโล อาทิตย์ที่ สาม หายไปเลย เพราะเขาเริ่มจากใหญ่เกินไป แต่คนที่วิ่งได้เป็นปีๆ เริ่มจากอะไร เริ่มจาก ห้า นาที หรือเพียงแค่สวมรองเท้าก้าวออกหน้าบ้าน พอทำแบบนี้ทุกวันที่สุดก็กลายเป็นระบบ ระบบก็กลายเป็นวินัย วินัยก็กลายเป็นชีวิตประจำวัน ทำไมต้องง่ายที่สุดก่อน เพราะวินัยเกิดจากชัยชนะเล็กๆ ไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ ยกตัวอย่าง ถ้าคุณอยากอ่านหนังสือให้เริ่มจากหนึ่งหน้า ไม่ใช่ ยี่สิบ หน้า ถ้าคุณอยากเก็บเงิน เริ่มจากวันละ ยี่สิบ บาท ให้มันง่ายจนปฏิเสธไม่ได้ ถ้าคุณอยากออกกำลังกาย เริ่มจากสควอตวันละ ห้า ครั้ง น้อยมากแต่สำคัญ สมองรักสิ่งที่ไม่ต้องใช้แรงเยอะ มนุษย์มีวงจรที่เรียกว่าโดพามีนลูป คือวงจรที่ตอบสนองต่อความสำเร็จเล็กๆ เมื่อคุณทำสำเร็จ สมองจะให้รางวัลเล็กๆ ทำให้เราอยากทำอีก วินัยจึงไม่ใช่การบังคับ แต่มันคือการให้สมองได้ชนะบ่อยๆ ตัวอย่างคนที่เริ่มออกกำลังกายวันละ ห้า นาที ผ่านไป สอง อาทิตย์ สมองรู้สึกว่าทำได้ง่าย แล้วมันจะเพิ่มเองโดยธรรมชาติไม่ต้องฝืน เพราะระบบมันทำให้สมองรู้ว่า นี่ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป สูตรสร้างวินัยไม่ต้องฝืนใจ สาม ขั้นตอน ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกเพียงหนึ่งอย่าง one thing rule เลือกแค่เรื่องเดียว แต่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตตอนนี้ เช่น การเงิน สุขภาพ จิตใจ งาน ความสัมพันธ์ ลองถามตัวเองว่า ถ้าฉันทำได้แค่อย่างเดียว อะไรจะเปลี่ยนชีวิตฉันได้มากที่สุด ขั้นตอนที่ สอง ลดให้เล็กที่สุด make it tiny ต้องเล็กจนรู้สึกว่าไม่ทำก็บ้าแล้ว อยากออกกำลังกายวันละ ห้า นาที อยากอ่านหนังสือ หนึ่ง หน้า อยากเก็บเงิน ยี่สิบ บาท อยากตื่นเช้า ลุกจากเตียงทันที ไม่นอนต่อ ห้า นาที นี่แหละการเริ่มต้นที่แท้จริง ไม่ใช่เริ่มใหญ่ แต่เริ่มเล็กและถูก ขั้นตอนที่ สาม ทำทุกวัน ทำแบบไม่คาดหวังผล อย่าเพิ่งหวังผล อย่าเพิ่งหวังว่า หนึ่ง เดือนต้องลด ห้า กิโล อย่าเพิ่งหวังว่าต้องเก็บได้ หนึ่งหมื่น อย่าเพิ่งหวังว่าต้องเป็นคนใหม่แบบพลิกชีวิต ให้โฟกัสแค่ ฉันทำมันวันนี้แล้วหรือยัง หนึ่งวันทำได้ หนึ่งสัปดาห์ก็ทำได้ หนึ่งเดือนก็ทำได้ วินัยก็เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ ยกตัวอย่างจริงทีละกรณี ขอเริ่มด้วย อยากเริ่มเก็บเงินแต่ไม่มีวินัยเลย ผิดวิธีที่คนส่วนใหญ่มักทำ ตั้งเป้าแบบเวอร์ เช่น เดือนละ สามพัน ทั้งที่รายได้ไม่พอ สุดท้ายเครียดและเลิก วิธีใหม่แบบไม่ฝืน เริ่มจากวันละ ยี่สิบ บาท หรือทุกครั้งที่ได้เงินเก็บ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก่อน สบายมากไม่ฝืน แต่พอทำ สามสิบ วัน มันกลายเป็นนิสัย จาก ยี่สิบ บาทอาจกลายเป็น สี่สิบ บาท จาก สี่สิบ บาทเป็น หนึ่งร้อย บาท วินัยมันขยายตัวเอง สอง อยากมีรูปร่างดีแต่เกลียดการออกกำลังกาย เริ่มจากวันละ ห้า นาทีเท่านั้น ท่าเดียวก็ได้เช่นสควอต หลัง เจ็ด วัน สมองจะเริ่มคิดว่า ห้า นาทีไม่พออยากทำเพิ่ม นี่คือพลังของระบบขยายตัวเอง สาม อยากพัฒนาตัวเองแต่ไม่รู้เริ่มตรงไหน ให้เริ่มจากอ่านวันละหนึ่งหน้า หรือฟังพอดแคสต์วันละ สาม นาที คุณจะตกใจเลยว่าจากหนึ่งหน้ามันจะกลายเป็น ห้า หน้า จาก ห้า หน้าเป็น ยี่สิบ หน้า โดยที่ไม่รู้สึกฝืนเลย หลักจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลัง มนุษย์มี สอง โหมด หนึ่ง โหมดขับเคลื่อนด้วยแรงใจ มักหายไวไม่เสถียรเหมือนพลุ สอง โหมดขับเคลื่อนด้วยระบบ ช้าแต่มั่นคงและอยู่ได้นาน วินัยคือโหมดที่สอง และระบบที่ดีที่สุดคือระบบที่ง่ายจนทำได้เสมอ ง่ายเท่ากับทำได้ ทำได้เท่ากับทำซ้ำ ทำซ้ำเกิดวินัย วินัยก็กลายชีวิตของคุณ ตัวอย่างจริงของคนที่เปลี่ยนชีวิตด้วยหนึ่งอย่าง เคยสัมภาษณ์คนที่ใช้เวลา หก เดือนเปลี่ยนตัวเอง จากชีวิตยุ่งเหยิงเป็นคนมีวินัยแบบสุดๆ เขาเริ่มจากอะไร เขาเริ่มจากเก็บเตียงทุกเช้า สิบ วินาทีเท่านั้น แต่เพราะมันง่ายมากเขาทำได้ทุกวัน ทำไปทำมา เริ่มจัดโต๊ะ เริ่มล้างจานทันที เริ่มออกกำลังกาย เริ่มวางแผนการเงิน เริ่มอ่านหนังสือ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เพราะชัยชนะเล็กๆ ส่งผลต่อชีวิตส่วนอื่นแบบโดมิโน และทั้งหมดเริ่มจาก สิบ วินาทีของการเก็บเตียง กฎ สอง นาที วิธีที่ใช้ได้กับทุกเรื่อง ผมอยากให้ทุกคนจำกฎนี้ไว้ มันเปลี่ยนชีวิตคนมันนับไม่ถ้วน ถ้าเรื่องไหนใช้เวลาไม่เกิน สอง นาที ทำเลย เช่น ล้างแก้ว เก็บโต๊ะ อ่านครึ่งหน้า บันทึกค่าใช้จ่าย ยืดเส้น สอง นาที สิ่งเล็กๆแบบนี้คือเชื้อเพลิงของวินัย เพราะมันคือการบอกสมองว่า ฉันคือคนที่ลงมือทำเสมอ ถ้าอยากมีวินัยต้องหยุดคิดแบบนี้ จากที่เคยคิดว่าต้องทำเยอะๆถึงจะได้ผล เปลี่ยนเป็นต้องทำให้ได้ทุกวันต่างหาก จากที่เคยคิดว่าวันนี้ขี้เกียจก็ช่างมัน เดี๋ยวค่อยทำพรุ่งนี้ เปลี่ยนเป็นช่องว่างหนึ่งวันอาจทำให้คุณหยุดไปหนึ่งเดือน จากที่เคยคิดว่าเริ่มพรุ่งนี้ เปลี่ยนเป็นพรุ่งนี้เท่ากับไม่เคยเริ่มจริง แล้ววันนี้คุณต้องเลือกอะไร ผมอยากให้คุณใช้เวลา สิบ วินาทีตอบคำถามนี้ ถ้าฉันทำได้เพียงหนึ่งอย่างวันนี้ อะไรที่ง่ายที่สุดแต่สร้างผลลัพธ์ยาวที่สุด เลือกหนึ่งอย่าง ทำให้เล็กที่สุด ทำวันนี้ ทำพรุ่งนี้ ทำต่อไปเรื่อยๆ ทำต่อไปเรื่อยๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนแบบไม่ฝืนใจ บทสรุป วินัยไม่ใช่พลังใจ วินัยไม่ใช่ความอดทน วินัยไม่ใช่การฝืนตัวเอง วินัยคือการสร้างระบบที่ง่ายจนทำได้ทุกวัน วันนี้จงเริ่มจากหนึ่งอย่าง และจงให้มันง่ายที่สุด เพราะสิ่งเล็กๆ เหล่านี้จะสะสมจนกลายเป็นชีวิตใหม่ของคุณแบบไม่ต้องพยายาม และเมื่อคุณทำมันได้ต่อเนื่อง คุณจะพูดกับตัวเองในอีก สาม เดือนว่า จริงๆ แล้วเราก็เป็นคนมีวินัยได้เหมือนกันนะ แค่ต้องเริ่มให้ถูกวิธีเท่านั้นเอง